อยากอยากรู้ว่าโมเนี่ยเรียนที่ไหนแล้วได้เรียนหนังสือไหมทำไมโมถึงแบบอยากทำคลิปออกไปแบบนั้นเรื่องแจ้งความทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าโมไปเอารูปในเน็ตมาอะไรเงี้ยเออมันจริงไหมสวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง NickNamesKY นะครับ ก็มีหลายคนเนี่ยได้ถามเนมมาเยอะมากเรื่องของน้องโมจิ ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้ก็คือว่า เนมต้องออกมาพูดเนื่องจากที่เนมเป็นผู้จัดการน้องเขาเนาะดูแลเขาอยู่แต่คือวันนี้เนมก็เลยจะได้โทรสายตรงหาน้องเลยว่า เอออะไรยังไงก็ list คำถามมาบ้างแล้วที่แบบว่าทุกคนอยากรู้อะไรเงี้ยแต่ได้ขออนุญาตน้องเรียบร้อยนะแล้วก็บอกน้องเรียบร้อยแล้วว่าเราจะโทรไปหาน้อง ก็เดี๋ยว โทรเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เนม
เป็นไงเป็นไงบ้าง จมูกเป็นไงบ้าง
คือ คือไปอันนี้มาทำจมูกมาเดี๋ยวใส่แมสก่อน
พี่พี่พี่ขออนุญาตเราเรียบร้อยเนาะว่าพี่จะทำคลิปเนาะ พี่ได้ list คำถามมาประมาณแปดข้ออ่าในแปดข้อเนี้ยส่วนใหญ่คือเอามาจากคอมเมนต์เอามาจากอะไรด้วยอ่ะคำถามข้อแรกเนี่ยคือพี่เอางี้ก่อนหลายคนอาจจะแบบว่ายังไม่รู้จักเราหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราแนะนำตัวก่อนดีกว่า
โอเคสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ชื่อพิญญาดานันตะคำมีนะคะ ชื่อโมจิ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในโซเชียลมีเดียโมจิคนนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อ่าไหนเมื่อแบบโมก็อ่ะแนะนำตัวไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวถามคร่าวๆตอนนี้โมมีผู้ติดตาม TikTok ถึงสามล้านแปดถูกไหม
ใช่พี่เริ่มสามล้านเก้าแล้วตอนนี้สามล้านเก้าไปแล้ว
อ่าสามล้านเก้าแล้ว อ่าเราเพิ่งมามีประเด็นดราม่าประมาณตอนสามล้านแปดถูกปะ
ใช่
เออแล้ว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 อ่ะพี่ลิคำถามมาพี่อยากรู้เลย พี่อยากแบบอ่าให้เราเนี่ยช่วยเล่าเรื่องราวในชีวิตปกติของเราในฉบับของเราอะว่าแบบวันหนึ่งเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนจะได้มองเห็นตัวตนเรามากขึ้นเพราะว่าบางทีด้วยความที่พี่อะเป็นผู้จัดการเราใช่ไหมพี่อะได้เห็นมุมนั้นอยู่แล้วเพราะว่าอืมนะพี่ได้เห็นแต่คนอื่นอาจจะไม่เห็น อาจจะมีใครหลายคนตัดสินโมในในคลิปคลิปเดียวซึ่งพี่อยากให้โอกาสโมได้พิสูจน์ตัวเองโดยการลองเล่าอะไรอย่างนี้หน่อยอันนี้ก็คือแล้วแต่คนรับชมนะว่าจะไปคิดอะไรยังไง
ก็คือทุกวันเลยใช่ไหมก็คือโมก็หมกอยู่แต่ในห้องนี่แหละไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็คือถ้าเกิดมีงานรีวิวของหรือว่าอะไรโมก็ทำในห้องเลยอย่างที่ทุกคนเห็นในใน TikTok อะไรอย่างนี้ก็คือตามนั้นเลยทำอัดคลิปอะไรก็ในห้องรีวิวก็รีวิวในห้อง
อือฮึ
ผู้ติดตามก็น่าจะเห็นแค่ประมาณนั้น แต่เอาจริงๆก็คือโมก็เหมือนคนทั่วไปนี่แหละ ก็คือคนทั่วไปเลย
อืม แล้วแล้วเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนเนี้ยพี่ที่พี่เห็นนะมันมีดราม่าในในในเรื่องของ อ่าสถานที่การเรียนของโมว่า เอ๊ะ โมลงรูปวันนี้แบบจบวันนี้แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย อยากอยากรู้ว่าโมเนี่ยเรียนที่ไหนแล้วได้เรียนหนังสือไหม
อ๋อ เรื่องนี้โมอ่ะจบม หก แล้วก็คือจบม หก ปีที่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้ว จบเสร็จพอหลังสงกรานต์พอเริ่มสงกรานต์แล้วเริ่มไปเดือนห้าเดือนหกโมก็ไปเรียนช่างเสริมสวยที่นิรันดร์รัตน์
อ่า
ที่นิรันดร์รัตน์แล้วก็คือ โมก็เรียนเรียนไปหลักสูตรสามเดือนสามเดือนแล้วแล้วแต่เราจะเสริมว่าเราจะเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมอะไรอย่างนี้เราก็
เข้าใจ
เออแล้วแต่นั้นเลยเรียนไปแล้วก็คือเขาก็ให้เราอะเรียนไปก่อนพร้อมที่กับ รับอะไรนะรับใบจบด้วยเลย
อ่า
ในรุ่นแต่
ก็คือ เอาง่ายๆโมเนี่ยจบเสริมสวยถูกไหม
ใช่
ก็คือเรียนจบแล้วเพื่อนเพื่อนในรุ่นที่เรียนก็คือรู้จักโมทุกคนถูกไหม
ใช่ ใช่
โอเคเรื่องการเรียนจบไปหนึ่งเรื่องที่สองก็คือพี่อยากรู้ว่าทำไมโมถึงตอนนั้นถึงแบบอยากทำคลิปออกไปแบบนั้น
ก็คือตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นคือ คือมันผิดพลาดมาแล้วอ่ะพี่เนมเราก็กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหมก็คือตามตามนั้นเลย
ผิดก็คือยอมรับใช่ไหม
คือตอนนั้นมันเป็นแค่ความรู้สึกของ
อืมอืมแต่แต่
ใช่ คือมันเป็นแค่ความรู้สึกของตอนนั้นอย่างเดียว
แต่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 เข้าใจอยู่เพราะว่าเพราะว่าพี่ก็รู้จักกับโมมานานอะไรเงี้ยอ่าเอาจริงๆแล้วพี่อะเนี่ยอันนี้ความคิดพี่นะพี่ไม่รู้ว่าความคิดโมเป็นไงในความคิดพี่พี่คิดว่าโมอะไม่ได้มีเจตนาแบบจะออกไปว่าเขาหรืออะไรเงี้ยแต่ที่โมออกมาทำคลิปเพราะแบบอยากอยากบอกเขาว่า
โมก็แค่แบบ
แบบเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้วในในอารมณ์แบบว่าแบบอืมแต่ถามว่ามีคนมามาแบบทำตามโมโมดีใจไหมพี่คิดว่าโมดีใจเพราะว่าอารมณ์เหมือนเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โมดี ใช่ใช่
เออพี่พี่พี่ ด้วยอะไรที่พี่รู้จักกับโมมาพี่เลยกล้ากล้ากล้าการันตีในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีคนแบบทักพี่มา เยอะ อ่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตอบดีๆแล้วก็อีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องของอ่า story ไอ จี ที่ว่ามันเป็นอ่า jump scare อะไรอย่างเงี้ยมีคนอ่าทักมาหาพี่เยอะมากในไลน์ติดต่องานอะนะ พี่ก็ได้บอกเขาไปว่าเออโมอ่ะไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้นหรอกเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าเราก็อยู่อยู่กันมานานใช่ไหม พี่ก็เลยแบบ บอกเขาไปตรงๆเขาก็เอาไปลงทวิตแต่เขาขออนุญาตนะคนคนนี้โอเคมากเขาขออนุญาตแคปแชทไปลงโอเคเขาขออนุญาตพี่เรียบร้อยแต่ ที่พี่โอเคมากๆเลยก็คือการที่พอพอมีคนมาแบบ request บอกพี่ว่าเออเนี่ยมีคนเป็นโรค panic อะไรเงี้ยเออเห็นแล้วแบบไม่โอเคนะกับ story ของเด็กในสังกัดคุณอะไรเงี้ย พี่ก็โอเคพี่พอพี่ไปบอกโมปั๊บโมก็พร้อมที่จะลบทันที อันเนี้ยคือคือคือพี่เข้าใจแต่ตอนนั้นก็คือ
ใช่
พี่อยากรู้ว่าทำไมโมถึงลงคือแบบไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ใช่ไม่ได้คิดเลยแต่แค่ตอนนั้นโมแค่รู้สึกแบบตัวเองดาวอะเหมือนคนอกหักอะพี่แล้วคือแบบความที่
อ่า
โลกมาด่าเราอะไรเงี้ยโดยที่เขายังไม่ได้เห็นอีกมุมของเราเลยว่าเราเป็นยังไงอย่างเช่นแบบเหมือนดราม่าทั่วๆไปที่เขาเห็นแบบมีคนโดนด่าแล้วแบบ ทำไม่ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มแบบเริ่มเศร้าแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็บวกกับดูหนังผีพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม อืมอ่าอ่า
มันเป็น ตกอะพี่
เราก็ไปหาคลิปนี้มาจากในเน็ตถูกไหม
เออใช่
อ่า ใช่แล้วก็ที่พี่เห็นคอมเมนต์อันหนึ่งมันมันค่อนข้างแรงมากคือไม่ได้แรงกับโมนะแต่อารมณ์แบบว่ามีคนดูคลิปโมเนี่ยแล้วแบบว่าเอ่อเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเขาเป็นโรคแพนิคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันเนี้ยพี่พี่ต้องพูดก่อนว่าพี่ไม่ทราบว่าจริงเท็จอะมันเป็นยังไง โอเคแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอย่างเงี้ยโมมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
โมก็อยากจะขอโทษเขานะถ้าเกิดสมมติว่าเขา เข้าโรงพยาบาลจริงๆโมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าโมไม่ได้เจตนาจริงๆที่จะให้คนเขาเข้าโรงพยาบาลหรือว่ามีอะไรแบบนี้โมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลยก็คือตอนนั้นมันเป็นแค่อารมณ์ของโมเองมันเป็นแค่ความรู้สึกของโมเอง
อืม อืมอืม
โมไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง
ใช่ใช่เพราะว่า สิ่งที่พี่จะสอนคือตอนนี้โมไม่ได้เป็นคนแบบธรรมดาแล้วโมมีผู้ติดตามมากเกือบเกือบสี่ล้านคนอย่างเงี้ยโมจะทำอะไรแบบโมต้องคิดดีๆในในเรื่องของการที่โมจะลงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าโมจะรีวิวอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเด็กมันจะไปทำตามเด็กก็จะเชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือว่าเราเราแบบเราลง story นั้นไปคือคนมันเห็นหมดไงคนที่เขาติดตามเราอย่างเงี้ยเขาเห็นหมดใช่ปะล่ะเราเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไงเราคิดว่า story เราเราเลยลงอะไรอย่างเงี้ยเราลงแบบแบบมัน down ใช่ไหมล่ะ ใช่
อืมใช่คือเราจะลงรูปตัวเองร้องไห้อะไรแบบนี้ไปก็ไม่เดี๋ยวคนเขาจะว่าแบบเราไม่เข้มแข็งอีกอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ ก็นั่นแหละ บทเรียนครั้งนี้มัน น่าจะราคาแพงเลยนะ
ใช่ก็คือโมสัญญาเลยว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็คือครั้งนี้ก็คือโมรู้เลยว่า ตัวเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขตรงนั้นแล้วก็คือโมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเลย
เอ้ยพี่พี่ได้ยินอย่างนี้พี่ก็พี่ก็ดีใจพี่เชื่อว่าทุกคนหลายคนที่เห็นคลิปนี้เขาเขาจะได้เห็น สิ่งที่โมพูดออกมาเขาน่าจะ รู้ถึงความโอเคเด็กคนนี้มันผิดแล้วก็เออขอโทษอะไรอย่างนี้แต่พี่อะเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติว่าเด็กพี่ผิดหรือใครพี่ผิดคนรอบข้างพี่ผิดอย่างเงี้ยพี่อะไม่ได้เข้าข้างหรอกนะถ้าเด็กพี่ผิดพี่ก็จะบอกว่าเด็กพี่ผิดตรงๆแต่ว่าพี่จะอยู่ข้างๆก็คือจะคอย support บอกเขาว่าอ่าเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเวลาพี่เตือนอะไรไปโมก็โอเค ลบทันทีอย่างนี้หนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่รู้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ในกรณีที่พี่เห็นกับโมแต่คนอื่นอาจจะไม่เห็น แล้วก็ มีคำถามอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าเรื่องแจ้งความทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าโมไปเอารูปในเน็ตมาอะไรเงี้ยเออมันจริงไหม
เรื่องจริง
อืม
คือตอนแรกเลยโมไปเอาจากเน็ตมาก็คือโมแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยากโมอ่ะใจจริงอ่ะอยากให้คนที่เอาคลิปโมอ่ะคนที่เอาไปลงอ่ะอยากให้เขาเกรงกลัวต่อกฎหมายหรือว่าอะไรอย่างนี้ว่าว่าแบบเอาของคนอื่นไปลงตัดต่อเพิ่มอะไรหรือว่าอะไรอีกมันไม่ดีนะก็คือเราอ่ะพยายามที่จะอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเราก็ไม่โอเคหรอกที่อยู่ดีมีคนมาลงด่าเราถูกปะ
ใช่แล้วคือเราก็อยากจะให้เขาหยุดพี่แต่เขาอ่ะไม่หยุดแต่โมอ่ะทักเขาไปแล้วนะแล้วโมก็ทักว่าพี่คะลบคลิปหน่อยได้ไหมก็คือตอนเนี้ยมีคนเข้าใจหนูผิดไปเยอะมากเลยก็คือใช่อะไรแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าจะลบคลิปหรอแล้วเขาก็แบบเนี้ยจะลบคลิปหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วโมก็เลยบอกว่าใช่ค่ะพี่ลบคลิปให้หน่อยได้ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า
อ่ะฮะ อ่ะ อันนี้คือเราทักไปคุยกับเขาดีๆถูกไหม
ใช่เราทักไปคุยกับเขาดีๆเลยว่าถ้าเกิดพี่ไม่ลบหนูจะแจ้งความจริงๆแล้วนะคะแล้วเขาก็มีเชิงแบบว่า
อืม
เอาที่ผ่านมานี่คือแจ้งความคลิปมาตลอดเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วโมก็บอกว่าใช่ค่ะตอนนั้นคือหนูอะอยากให้พี่อะลบก็คืออยากให้พี่รู้ตัวเองว่าแบบเอาแบบนี้ไปลง
คือเราแบบ เราไม่ได้อยากแจ้งเขาจริงๆถูกไหมเพราะว่ามันมันคืออนาคตเลยแหละการโดนแจ้งความแต่ทีเนี้ยเราก็เลยลงขู่ไปเพื่อเราไม่ต้องการให้เขามาทำอะไรที่มันเสียหายกับเราแต่ทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่หยุดมันเกินไปแล้วเราเลยไปแจ้งจริงถูกไหม
ใช่เรา เราแจ้งจริงแล้วคนที่เห็นว่าโมอะเอาคลิปที่โมถือไปแจ้งความกับตำรวจอะแล้วเขาก็แบบ save ต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดเป็นภาพเบลอ ใช่ แล้วเขาก็แบบไปวงนู่นวงนี่ทั้งๆที่อันนั้นอ่ะ
อ่ะ ว่าว่าตัดต่อถูกไหมอ่ะ
ใช่ มันเป็นของจริงเลย
สรุปก็คือเรื่องเนี้ยตอนแรกอ่ะไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งความจริงแต่เอามามาขู่ไว้เฉยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคแล้วเราก็ไม่อยากแจ้งความแบบตัดอนาคตใครแต่ทีเนี้ยเราขู่แล้วเราเตือนแล้วเราอันนี้แล้วเขาไม่หยุดเราเลยต้องแจ้งถูกไหมเพราะว่าทางพ่อแม่เราก็ไม่โอเคที่เห็นลูกอะไรอย่างนี้ถูกปะ
ใช่พี่
อืมมันเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือแจ้งความจริงแต่ที่รูปที่ออกมาตอนแรกก็คือมันมันเป็นรูปในเน็ตจริงๆเออ
ใช่เป็นรูปในเน็ต
แล้วก็พี่อยากจะถามว่าเรื่องเรื่องทรงผมเนี่ยคือตอนนี้มันมีมีหลายคนที่เข้าใจว่าเฮ้ยเราห่วงทรงผมเราไม่อยากให้ใครทำตามทรงผมนี้คือเราคิดหรือเปล่าหรือยังไงทำไมเห็นมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วอ่ะสรุปมันคือยังไง
ก็คือทรงผมเนี้ยทรงนี้เลยใช่ไหม
อ่า
คือมันมาจากเพื่อนโมเว้ยก็คือความที่เพื่อนโมอะมีมีลูกผมเยอะแล้วคือโมตอนนั้นโมโมผมสั้นเท่านี้โมก็คือแบบ ถักเปียก็เลยยังไม่รู้เลยว่าต้องต้องเอายังไงดีก็ เลยเพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้เอาผมแบบนี้ลงมาตอนแรกยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงพี่แต่ว่าน้องอะไปทำสีผมมาแล้วมันขาดมาถึงนี่เลยเว้ย
อ่า
เออขาดอะไรลงไปอะแล้วก็เลยแบบ
อ่า
เออทรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็มันก็พอดูได้กับหน้าตาตัวเองก็เหมาะกับหน้ามันก็โอเคเงี้ยก็เลยอยากจะสร้าง character ตัวเองอะเป็นแบบนี้ขึ้นมาให้คนอื่นจดจำเราด้วยแบบนี้ ใช่แต่เรื่องทรงผมอะไรที่คนอื่นทำตามเลยอะโมไม่ได้เจตนาที่จะว่าเขาเลยนะว่าแบบห้ามทำตามนะแบบนี้ไม่ได้เลยนะคือโมโมอยากให้เขาตามทำตามแล้วโมก็ดีใจมากๆเลยที่แบบมีคนมาชอบเราแล้วแบบมาทำตามเราแบบนี้เออ
อืม
คือใจจริงอะโมเปิดร้านเสริมสวยไงโมเปิดร้านเสริมสวยด้วยโมก็อยากให้คนมาทำตามอยู่แล้วพี่
เออเออใช่เข้าใจเพราะเราเรียนด้านนี้มาเราเราเปิดร้านด้วยแล้วแม่เราก็เปิดถูกไหม
ใช่ ใช่ เราอยากให้คนมาตามอยู่แล้วเรื่องสีผมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนมาทำตามอยู่แล้ว
เออ อืมก็คือโมไม่เคยแบบต้นคำถามที่พี่ถามไปคือโมไม่เคยแบบออกไปพูดที่ไหนถูกไหมเพราะว่าโมแบบเงียบมาเงียบเงียบเงียบมาบางเรื่องก็คือแบบอาจจะมีแบบออกไปพูดบ้างว่าแบบนู้นแบบนี้แต่แต่บางเรื่องก็แบบเงียบไม่เถียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็
บางทีก็แบบอืมอยากลองเงียบไปสักพัก ก็ได้ปล่อยให้แบบคนอื่นเราก็ยอมรับตามที่เขาว่าแล้วเราก็จะเอาที่เขาว่าเราแหละไปปรับใช้ว่าเราผิดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ย
แล้ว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 หลังจากนี้ถามก่อนว่าถ้าทุกคนให้ให้โอกาสเนี้ยให้อภัยโอเค อ่า ทุกคนโอเคขึ้นจากหลังจากเห็นคลิปนี้โมจะทำอะไรให้ทุกคนเห็นบ้าง
โมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด และโมก็แบบจะทำให้คนที่แบบมองโมที่เขาเป็น เอฟ ซี โมอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ก็คือโมก็จะทำคนที่ไม่ชอบโมอะให้เขากลับมามองโมให้เป็นเหมือนเดิมให้ได้ ก็คือโมอะโมเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆเลยไง
อืมอืมอืม
ถ้าไม่งั้นอะโมไม่ไปอธิบายถึงสองสามคลิปหรอก แล้วก็
ใช
เกิด่ เออเออใช่คือโมพยายามมากแล้วแต่เขาแบบเขายังไม่เปิดใจฟังโมเว้ยพี่
อืม
เออโมก็อยากจะสื่อให้เขาฟังเหมือนกันว่าแบบโมไม่ได้เจตนาอย่างนั้น
ถ้าจากที่พี่ฟังในสิ่งที่โมขอมาเนี่ย พี่คิดว่าถามว่าคนที่จะไม่ชอบโมอ่ะ จะกลายเป็นแบบชอบโมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่ะอันเนี้ยยากแต่ถามว่าเขาพร้อมให้โอกาสไหมอันเนี้ยได้มันอยู่ที่การทำตัวของโมอารมณ์เหมือนว่าโมโดนโดนแทงเนี่ยมันเป็นรอยแผลเป็นถ้ามันจะแบบไม่เป็นแผลไม่เป็นรอยเลยมันก็คงไม่ได้แต่เชื่อว่า เขาให้โอกาสแน่นอนถ้าเขาได้ฟังคลิปนี้โมก็ต้องทำตัวให้ดีๆ
ใช่ โมสัญญาเลยว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกและครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะมีเรื่องดราม่าแบบนี้
อืมโมต้องแบบโมจะทำอะไรโมต้องคิดดีๆแบบ ทำแบบทำอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่อแบบนั้นแต่บางทีเราต้องพูดให้ชัดเจนว่าเราจะสื่อยังไงโลกโซเชียลอะเนาะมันแชร์ได้มันอะไรได้ ยังไงก็เออสู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปล่อยคลิปนี้ออกไปเพราะว่าอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าเราได้บอกโมแล้วว่าเราจะโทรไปหาโมและโมก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะโทรไปไม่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 ได้บอกว่าเอออะไรอย่างนี้แต่ว่า คำคำถามที่ถามไปอ่ะเออเราได้บอกโมคร่าวๆแล้วว่าเราจะถามประมาณนี้อ่าใช่ ยังไงพี่ขอบคุณมากนะโมเดี๋ยวพี่ไปแล้วสวัสดีบ๊ายบาย
ขอบคุณพี่เนมากเลยนะบ๊ายบาย
อ่า เนี่ยครับทุกคนก็เป็นอย่างที่อ่าคอไลน์ไปนะครับก็อยากให้ทุกคนลองให้โอกาสน้องดูแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปก็รอดูอ่าอาจจะยังไม่ต้องให้โอกาสก็ได้รอดูพฤติกรรมน้องต่อไปว่าในอนาคตน้องจะเปลี่ยนไปยังไงจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ